ในบรรดาขุนศึกแห่งยุคสามก๊ก ถ้าให้พูดถึงคนที่ถูกยกให้เป็นที่สุดของที่สุดในเรื่องการรบเนี่ย ชื่อของลิโป้น่าจะลอยขึ้นมาเป็นชื่อแรก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ
พร้อมกับคำพูดติดปากที่ว่ายอดคนคือลิโป้ ยอดม้าคือเซ็กเทา
ครับ
คือมันเป็นภาพจำของความแข็งแกร่งที่แบบไร้เทียมทานจริงๆ
ครับ ชัดเจนมาก
แต่มันก็มีคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะว่าถ้าเขาเก่งกาจขนาดนั้นจริง ๆทำไมบทสุดท้ายในชีวิตของเขาถึงจบลงด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็การถูกประหาร
อืม
วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูค่ะ โดยเฉพาะบันทึกประวัติศาสตร์เพื่อหาคำตอบว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ครับ คือประเด็นนี้สำคัญมากเลยต้องขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเลยว่า ภาพของลิปโป้ที่พวกเรารู้จักกันส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก ซึ่งก็มีการแต่งเติมสีสันเข้าไปเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูต้นทางจริง ๆ อย่างบันทึกสามก๊กจี หรือพงศาวดารขั้นยุคหลัง เราจะเห็นภาพของเขาในอีกมิติหนึ่งเลยครับ อาจจะไม่ได้ดูเป็นฮีโร่แต่มีความเป็นมนุษย์มากกว่า
มีความเทาๆ มีข้อบกพร่อง
ใช่ครับ มีเลือดมีเนื้อ มีข้อบกพร่องเยอะเลย การคุยกันวันนี้ก็เหมือนการพยายามปอกเปลือกตำนานออกไปให้เหลือแต่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะไม่มีใครปฏิเสธได้เลยก็คือความสามารถทางการรบของเขา เรื่องนี้คือของจริงใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่นิยาย
ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ถูกบันทึกไว้ชัดเจนในประวัติศาสตร์เลย ลิโป้มีความสามารถในการขี่ม้า ยิงเกาทัณฑ์ ที่เรียกว่าโดดเด่นกว่าคนในยุคเดียวกันมากๆ
ค่ะ
พละกำลังมหาศาล แล้วก็กล้าหาญในสนามรบ จนได้ฉายาว่าขุนพลบินหรือเฟยเจียง
ขุนพลบิน
ครับ ซึ่งมันก็สื่อถึงความเร็ว ความดุดันในการเคลื่อนทัพ ความเก่งกาจตรงนี้แหละครับ คือใบเบิกทางชั้นดีของเขาเลย
ซึ่งในยุคนั้นที่แบบแผ่นดินวุ่นวายขุนศึกรบกันตลอดเวลา การมีนักรบที่เก่งที่สุดในแผ่นดินไว้กับตัวก็เหมือนมีไพ่ตายเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วเราต้องเข้าใจบริบทช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นด้วยว่า ความภักดีมันเป็นเรื่องที่เอ่อไม่แน่นอนเลย การย้ายข้างเปลี่ยนนายเป็นเรื่องปกติมาก
อ๋อ
แต่สิ่งที่ทำให้ลิโป้โดดเด่นขึ้นมา ไม่ใช่แค่การที่เขาไม่ภักดีนะ แต่เป็นวิธีการที่เขาใช้หักหลัง มันรุนแรงแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ
หมายความว่ายังไงคะ
คือเป็นเส้นที่แม้แต่ขุนศึกคนอื่นในยุคนั้นก็ไม่ค่อยจะกล้าข้ามกันนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าเขาเก่งสุดยอดแต่ประวัติการทำงานกลับเริ่มด้วยการสังหารเจ้านายตัวเอง
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นที่สร้างชื่อเสียงให้เขาเลยก็คือ การสังหารเต็งหงวน เจ้านายคนแรกที่ให้โอกาสเขา แล้วก็ปฏิบัติต่อเขาอย่างดีมาก
ค่ะ
แต่พอตั๋งโต๊ะ ซึ่งตอนนั้นมีอำนาจล้นฟ้า ยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าให้
ทั้งตำแหน่งเงินทอง
ใช่ครับ แล้วก็ม้าเสกเทาในตำนานด้วย ลิโป้ก็เลือกที่จะตัดหัวเต็งหงวน แล้วก็เดินไปหาตั๋งโต๊ะเลย
โห มันแสดงให้เห็นตั้งแต่แรกเลยว่าความภักดีของเขาสามารถซื้อได้
ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ มันคือการตัดสินใจที่มองแค่ผลประโยชน์ระยะสั้นล้วนๆ นี่คือจุดที่ทำให้เราเห็น pattern พฤติกรรมของเขาชัดเจนตั้งแต่ต้นเลย
แล้ว pattern ที่ว่าก็เกิดขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็วแถมยังสะเทือนแผ่นดินยิ่งกว่าเดิมด้วย คือการสังหารตั๋งโต๊ะที่รับเขาเป็นลูกบุญธรรมด้วยซ้ำอะไรที่ผลักดันให้เขาทำขนาดนั้นคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะในความเป็นจริงมันเป็นการผสมกันของสองอย่างเลย ในทางการเมืองเนี่ยลิโป้ถูกใช้เป็นเครื่องมือโดยกลุ่มขุนนางที่นำโดยอ้องอุ่น ซึ่งวางแผนจะโค่นตั๋งโต๊ะอยู่แล้ว
อ๋อ มีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง
ครับ อ้องอุ่นเห็นรอยร้าวระหว่างสองคนนี้ก็เลยเข้าไปเสียม แต่ถ้ามองในมุมส่วนตัวสถานการณ์ตอนนั้นมันก็เหมือนระเบิดเวลาดีๆนี่เองครับ
ระเบิดเวลาที่ว่าคืออะไรคะ
คือจากบันทึกเนี่ยตั๋งโต๊ะเป็นคนอารมณ์ร้ายมาก เคยมีครั้งหนึ่งที่โมโหแล้วขว้างทวนสั้นใส่ลิโป้เลย
จริงเหรอคะ
ครับ แม้ลิโป้จะหลบทันนะ แต่มันก็สร้างความหวาดระแวงในใจเขา แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือลิโป้แอบไปมีความสัมพันธ์กับสาวใช้คนสนิทของตั๋งโต๊ะ
โอ้โห
เขาก็เลยกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าความลับแตกขึ้นมา เขาต้องตายสถานเดียวแน่
งั้นก็แปลว่าเขาเก่งในการสู้ซึ่งซึ่งหน้า แต่ในเกมการเมืองเขาเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกคนอื่นใช้งาน
ๆ อย่างต้องสงสัยเลยครับ เขามีแต่กำลัง แต่ขาดวิสัยทัศน์ทางการเมืองโดยสิ้นเชิง พอฆ่าตังโต๊ะได้ แทนที่จะคุมสถานการณ์ได้ เขากลับถูกอดีตขุนพลของตังโต๊ะตีโต้กลับจนต้องหนีหัวซุกหัวซุน
แล้วชีวิตก็เริ่มเข้าสู่ช่วงพเนจร
ใช่ครับ เขาหนีไปพึ่งอ้วนสุด แต่อยู่ได้ไม่นานก็ไปปล้นเขาอีก
อ้าว
จากนั้นก็ไปหาอ้วนเสี้ยวช่วยรบชนะ แต่ด้วยความที่ทำตัวเย่อหยิ่งเรียกร้องไม่หยุด อ้วนเสี้ยวก็รำคาญจนส่งคนไปลอบฆ่า แต่ลิโป้ก็หนีมาได้อีก
แต่ครั้งที่น่าจะดังแล้วก็อุกอาจที่สุดคงเป็นการหักหลังเล่าปี่ที่เมืองชีจิ๋ว
ถูกต้องครับ นี่คือกรณีศึกษาที่ดีที่สุดเลย ตอนนั้นลิโป้เพิ่งแพ้โจโฉมา
ค่ะกำลังลำบาก
ใช่ครับ เล่าปี่ซึ่งครองเมืองชีจิ๋วอยู่ ก็ใจดีให้ที่พักพิง ให้อยู่ที่เมืองเสี่ยวพ่ายใกล้ๆกัน แต่พอเล่าปี่ติดศึกกับอ้วนสุด ลิโป้ก็ฉวยโอกาสตอนเมืองว่าง เข้ายึดชีจิ๋วมาเป็นของตัวเองหน้าตาเฉยเลย
โอ้โห เหมือนแขกรับเชิญที่แย่ที่สุดในโลกเลยนะคะ มาขออาศัย แต่พอเจ้าของบ้านเผลอ ก็ยึดบ้านเขาเลย คำถามคือทำไมถึงยังมีคนกล้ารับเขาไว้อีกล่ะคะ ในเมื่อประวัติเขาเป็นแบบนี้
เพราะฝีมือการรบของเขามันคือรางวัลที่ล่อใจเกินไปครับ
อ๋อ
ขุนศึกทุกคนในยุคนั้นคิดเหมือนกันหมดว่า คนอื่นอาจจะคุมเขาไม่อยู่ แต่เราทำได้
ทุกคนหวังว่าตัวเองจะเป็นคนพิเศษที่ควบคุมอาวุธอันตรายชิ้นนี้ได้
ใช่ครับ เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงสูง แต่ผลตอบแทนก็สูง ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีใครชนะเดิมพันนี้เลย
พอพูดถึงเรื่องการวางแผนการจัดการนี่น่าจะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเขาเลยใช่ไหมคะ มีกำลังแต่เหมือนขาดสมอง
ขาดอย่างรุนแรงเลยครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือสงครามแย่งชิงมณฑลกุนจิ๋วกับโจโฉ ช่วงแรกลิโป้ได้เปรียบมาก ยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ไปได้ แต่สงครามมันลากยาวถึง สอง ปี สุดท้ายลิโป้ก็แพ้
ทำไมล่ะคะ
ถ้าเราเปรียบเทียบวิธีคิดของสองคนนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ลิโป้เก่งรบซึ่งหน้า เขาอาจจะชนะในสมรภูมินี้ สมรภูมินั้น
ค่ะ
แต่โจโฉมองภาพใหญ่กว่า ขณะที่ลิโป้ไล่ตีเมือง โจโฉวางแผนระยะยาว รักษาเส้นทางเสบียงสร้างพันธมิตร
อ๋อ ลิโป้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ
ถูกต้องครับ ใช้แต่อารมณ์เป็นที่ตั้ง เขาชนะการต่อสู้แต่โจโฉชนะสงครามครับ
แถมจากข้อมูลยังบอกด้วยว่าเขาเป็นคนขี้ระแวงมาก ไม่ไว้ใจใครเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ ความขี้ระแวงทำให้เขาไม่สามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้ เขาฟังแต่คำยุของภรรยา ไม่เชื่อที่ปรึกษาอย่างตันกง แล้วก็ปฏิบัติต่อขุนพลไม่เท่าเทียม
ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่จุดจบของเขาเอง
ใช่ครับ เพราะในวาระสุดท้ายที่เขาถูกโจโฉล้อมที่เมืองแห่ฝือ คนที่จับเขามัดและเปิดประตูเมืองยอมแพ้ ก็คือนายทหารคนสนิทของเขาเอง
แต่ในชีวิตที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจผิดพลาด มันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนมองเขาในแง่ดีขึ้นมาบ้าง เหตุการณ์ยิงเกาทันที่ประตูค่ายนะคะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อ ตอนนั้นลิโป้ยังอยู่ที่ชีจิ๋วครับ แล้วกองทัพของอ้วนสุดกำลังจะมาตีเล่าปี่ ลิโป้รู้ว่าถ้าปล่อยให้สองฝ่ายรบกัน ตัวเขาเองก็จะเดือดร้อนไปด้วย เลยอาสาเป็นคนกลาง
ค่ะ
เขาเชิญแม่ทัพทั้งสองฝ่ายมากินเลี้ยง แล้วก็เอาทวนของตัวเองไปปักไว้ที่ประตูค่าย ซึ่งอยู่ไกลมาก
แล้วเขาก็ท้าพนันในตำนาน
ใช่ครับ เขาบอกว่าถ้าข้ายิงเกาทันดอกเดียวโดนปลายคมลูกจันเสี้ยวของทวนได้ พวกท่านต้องเลิกแล้วต่อกัน
ซึ่งทุกคนก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้
แต่เขาก็ทำได้สำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ทัพของอ้วนสุดต้องยอมถอยกลับไป
ตอนฟังเรื่องนี้ครั้งแรก มันรู้สึกเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาดูฉลาด มีบารมี ดูเป็นผู้นำขึ้นมาเลยนะคะ
อืม ผมอาจจะลังเลที่จะใช้คำว่าชาญฉลาดนะครับ แต่อยากจะเรียกว่ามันเป็นการแสดงอำนาจข่มขวัญที่ยอดเยี่ยมมากกว่า
อ๋อ คือโชว์พาวว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับ เขาไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เขาแค่กำลังเตือนทุกฝ่ายว่าข้าคือคนที่อันตรายที่สุดที่นี่ และสงครามจะเกิดหรือจะจบก็ต่อเมื่อข้าอนุญาตเท่านั้น
เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเพื่อผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆ
ซึ่งจะสอดคล้องกับนิสัยของเขาเป็นอย่างดี
พอฟังแบบนี้แล้วภาพของลิโป้ก็ชัดขึ้นมากเลยค่ะ เขาคือขุนศึกที่แกร่งที่สุดในสนามรบจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นมนุษย์ที่เปราะบาง เต็มไปด้วยข้อบกพร่อง หุนหันพลันแล่น ขี้ระแวง มองการไกลไม่เป็น จนสุดท้ายก็ทำลายทุกคนรอบตัว แล้วก็ทำลายตัวเองในที่สุด
บทเรียนสำคัญที่ประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ผ่านเรื่องราวของลิโป้เนี่ยนะครับ มันคือบทเรียนที่ว่าความคาดเดาไม่ได้ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในสนามรบ กลับกลายเป็นหนี้สินก้อนโตที่สุดของเขาในทางการเมือง
น่าสนใจมากค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือขุนศึกคนอื่นจ้างเขาเพราะความบ้าบิ่นคาดเดาได้ในสนามรบ แต่พวกเขาก็ทอดทิ้งเขาด้วยเหตุผลเดียวกัน เขาเปรียบเสมือนดาบที่คมกริบ แต่ไม่มีฝักดาบที่ปลอดภัยพอจะเก็บมันได้ทำให้สุดท้ายแล้วเขากลายเป็นคนไร้ประโยชน์สำหรับทุกคนรวมถึงตัวเขาเองด้วย
แต่ถึงอย่างนั้นมรดกของเขาก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมร่วมสมัยอย่างวิดีโอเกม ที่มักจะสร้างภาพให้เขาเป็นสุดยอดนักรบที่เท่และเก่งกาจที่สุดเสมอเลย
ใช่ครับ
มันน่าสนใจนะคะที่ได้เห็นว่าภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้น มันต่างจากตัวตนจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ที่เราคุยกันวันนี้มากแค่ไหน
และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับ ว่าความหลงใหลในตัวละครแบบลิโป้เนี่ยมันอาจจะสะท้อนถึงความชื่นชมในพลังอำนาจบริสุทธิ์ การไม่ยอมอยู่ใต้กฎเกณฑ์ใดๆที่ซ่อนอยู่ในใจของพวกเราเองหรือเปล่า แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าเส้นทางแบบนั้น มักจะนำไปสู่การทำลายตัวเองในท้ายที่สุด
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ แล้วสำหรับผู้ที่กำลังฟังอยู่ล่ะคะ มองลิโป้เป็นตัวละครแบบไหน เป็นวีรบุรุษที่น่าเศร้า หรือเป็นแค่คนที่ไขว่คว้าหาโอกาสอย่างไร้ศีลธรรม สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และถ้าชื่นชอบการเจาะลึกเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดประเด็นที่น่าสนใจในครั้งต่อไปค่ะ